สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่130นะคะ ในหน้าที่130เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งค่ะ เขาให้เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดนะคะจากที่ครูเบนตรวจนะคะไปแล้วนะคะนักเรียนบางคนนะคะยังใช้มือในการลากอยู่นะคะให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ไม้บรรทัดนะคะในการ วาดเข็มนะคะ เข็มของนักเรียนนะคะมันจะได้ตรงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในข้อที่1พร้อมกัน ก่อนจะทำนะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ จากเมื่อวานนะคะ มาตราการชั่งน้ำหนักก็คือ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดใช่ไหมคะ แล้ว1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,000 กรัมเดี๋ยวครูเบนเขียนตั้งไว้นะคะ1กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัมนักเรียนจำด้วยนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม1ขีดเท่ากับ100กรัม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในข้อที่1ค่ะ ผักกาด หอมหนัก400กรัม400กรัม400กรัมมันกี่ขีดอะคะ400กรัมมันกี่ขีดเอ่ย100กรัมมัน1ขีด200กรัม2ขีด300กรัม3ขีด400กรัมกี่ขีดอะคะ4ขีดนะคะให้นักเรียนนะคะใช้ไม้บรรทัดนะคะ นะคะใช้ไม้บรรทัดเลย ตั้งให้ตรงๆนะคะแล้วก็ลากแบบนี้นะคะ ลากไปขีดที่4นะคะนับก่อนนะคะ1 2 3 4แล้วก็ใส่ หัวเข็มชี้น้ำหนักนะคะ สักนิดนึงนะคะ แบบนี้ทำให้สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูเบนซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะถ้านักเรียนใช้ไม้บรรทัดในการวาดเข็มเห็นไหมคะมันจะสวยงามแล้วมันก็ตรงด้วยนะคะ ทำหัวเข็มไหมนะคะให้มัน ชัดๆแบบนี้นะคะ เวลาครูเบนตรวจนะคะมันจะได้ตรวจง่ายๆด้วยนะคะ เป็นไงคะไม่ยากใช่ไหมคะสนุกด้วยนะคะ สำหรับข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง นะคะต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 131 นะคะ ในหน้าที่ 131 เป็นการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม เรามาดูกันนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ คำสั่งเขาให้โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ นี่คือด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นอะไรคะ จะเป็นเครื่องชั่งนะคะ พร้อมโบกน้ำหนักใช่ไหมคะ แล้วขวามือค่ะ จะเป็นน้ำหนักนะคะ ให้นักเรียนโยง เดี๋ยวเรามาดูนะคะครูเบนจะทำข้อที่ 3 นะคะ ทำข้อที่ 3 บ้างนะคะ ข้อที่ 3 นะคะเขากำลังชั่งอะไรอยู่คะ กะหล่ำปลีใช่ไหมคะ นักเรียนดูสิคะว่ากะหล่ำปลีนี้นะคะ มีน้ำหนักกี่กิโลกรัมอะคะผ่านเลขอะไรมาบ้างคะผ่านเลข 1 มาเลข 2 มา เลข 3 มาเลข 4 มาผ่านเลข 5 ไหมคะไม่นะคะดังนั้นกะหล่ำปลีนี้หนักเท่าไหร่คะหนัก4กิโลกรัม กี่กรัมอะคะ เดี๋ยวถามก่อน4กิโลกรัมกี่ขีดก่อนนะคะนับดูค่ะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีดนะคะ4กิโลกรัม6ขีด แต่ในแบบฝึกหัดนะคะมันมีคำว่าขีดไหมคะ ข้างหลังนี้นะคะมันมีคำว่าขีดไหมคะ เรื่องกิโลกรัมกับกรัมมันไม่ได้บอกนะคะว่าเขาให้ตกเป็นขีดใช่ไหมคะแต่เรานับเป็นขีดเมื่อกี้ แล้วเราทำยังไงคะถึงจะได้รู้ว่า6ขีด4กิโลกรัม6ขีดไหนคือคำตอบ แล้ว6ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ แล้วเราทำยังไงอะคะถึงจะได้รู้ว่า4กิโลกรัมกับ6ขีดไหนคือคำตอบไม่มีคำว่าขีดเลยอะครูเบนแล้วมันอยู่ไหน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ6ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ1ขีด100กรัม2ขีด200กรัม3ขีด300กรัม4ขีด400กรัม5ขีด500กรัมแล้วถ้า6ขีดนะคะก็600กรัมนักเรียนดูสิคะว่าคำตอบ4กิโลกรัม600กรัมอยู่ตรงไหนคะ อยู่บนสุดเลยนะคะให้นักเรียนนะคะลากเลยค่ะ จะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะมันดูสวยงามนะคะ ใช้มัน ติดมือนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดูนะคะ ส่วนข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 4 นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่132ค่ะ หน้า132นะคะ เขาให้อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะข้อที่1เขากำลังชั่งอะไรคะ ชั่งหอยแครงใช่ไหมคะ หอยแครงหนักกี่กิโลกรัมอะคะ1กิโลกรัม2กิโลกรัม3กิโลกรัมถึง4กิโลกรัมไหมคะไม่ถึงนะคะดังนั้นหอยแครงนี้หนัก3กิโลกรัม กี่กรัมเขาถามว่ากี่กรัม แต่เรานับเป็นขีดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำให้เป็นกรัม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ3กิโลกรัมกี่ขีดนับก่อนนะคะ1 2 3 4 5 5ขีดใช่ไหมคะ3กิโลกรัม5ขีด แต่เขาให้เราตอบเป็นอะไรคะเป็นกรัม5ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ ก็คือ500กรัมใช่ไหมคะ500กรัมนะคะเพราะว่า1ขีด เท่ากับ100กรัมใช่ไหมคะเมื่อกี้5ขีดก็500กรัมนะคะ แบบนี้นะคะส่วนข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะ งานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะมี3หน้าด้วยกันค่ะ ก็คือในหน้าที่130นะคะ หน้า131แล้วก็ในหน้าที่132นะคะทำเสร็จนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะเดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ